พรรคประชาชน พรรคประชาชน อันนี้เขาไม่ได้เพิ่งมาพูด ต้องบอก วันที่มาคุยกับเราตรงนี้เนี่ยน้องไบรท์ หลังจากวันยุบพรรคก้าวไกลตอนนั้นยังไม่เปิดตัวพรรคประชาชนจำได้ไหม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณไอติมพริษฐ์ วัชรสินธุ์ ชัยธวัฒน์ตุลาธน ก็พูดถึงประเด็นนี้ว่า จะต้องมีการดำเนินการเพื่อจะหาทาง ข้อที่หนึ่ง แก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
ข้อที่สองแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วย การยุบพรรค
อืม
พรป.อันนี้เป็นพรป.พรรคการเมืองเกี่ยวกับการยุบพรรคที่ต้องแก้รัฐธรรมนูญ หมายถึง เปลี่ยน ที่มา ของศาลรัฐธรรมนูญ
ให้มีความยึดโยงกับประชาชน
ให้มีความยึดโยงกับประชาชน
ค่ะ
รวมถึงอำนาจหน้าที่ ก็มีการยกกรณีในอดีตสมัยก่อนเขาเรียกว่าตุลาการรัฐธรรมนูญ ตุลาการรัฐธรรมนูญวันนั้นที่คุณไอติมมาพูดไม่ใช่มาพูดเมื่อวานนี้ จะเป็นกรณีที่รับวินิจฉัยเวลาองค์กรหรือหน่วยงานตามรัฐธรรมนูญมีข้อขัดแย้งกันในการใช้กฎหมาย และจะส่งให้ตุลาการรัฐธรรมนูญวินิจฉัย จะไม่ได้เป็นกรณีที่มามีอำนาจในการตัดสินคดีแบบนี้ ถึงขนาดที่บอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญไม่ชอบด้วยกฎหมาย ถึงขนาดที่สามารถที่จะบอกว่าสสคนไหนพ้นจากหน้าที่ ถึงขนาดที่จะบอกว่าจะยุบพรรคการเมืองใด หรือถึงขนาดที่จะให้นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีคนไหนพ้นจากหน้าที่ ในอดีตย้อนกลับไปหลายสิบปี ครั้งนั้นเรียกว่าตุลาการรัฐธรรมนูญ ซึ่ง เขาจะมีองค์ประกอบจากนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์ เป็นตุลาการรัฐธรรมนูญถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ย10 คน
ค่ะ
แต่วินิจฉัยเฉพาะ ปัญหาการใช้กฎหมาย แต่ปัจจุบัน หลังจากที่มีการยึดอำนาจรัฐประหาร ย้อนไปตั้งแต่ปี 49 เป็นต้นมา เกิดการเปลี่ยนแปลงอันสำคัญก็คือศาลรัฐธรรมนูญมาแทนที่ตุลาการรัฐธรรมนูญ แล้วก็มีการขยายขอบอำนาจตามรัฐธรรมนูญซึ่งก็มีการไปเขียนรองรับเอาไว้ ขยายออกมาเรื่อยๆอย่างที่บอกไป ถึงขนาดที่มีอำนาจ ในการที่จะ ตัดสินอย่างที่ไล่เรียงไปเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนั้นคุณไอติมพริษฐ์ก็ตามทีคุณชัยธวัฒน์ก็ตามที ก็พูดถึงความพยายามแล้วก็เรียกร้องให้พรรคการเมืองอื่นๆมาร่วมกัน
ค่ะ
เฉพาะหน้าแก้พรบพรรคการเมืองเรื่องยุบพรรค ไม่ให้มันง่ายจนเกินไป หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ และต่อไป กรณีเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญ อาจจะแก้เป็นรายมาตราคู่ขนานไปไหม
อืม
นอกจากการไปผลักดันให้แก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่หวังให้มันเกิดขึ้นหรือสสร เพื่อเปลี่ยนกรณีของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งกลายเป็นผู้มีอำนาจ9 คนอันนี้ที่พังพรรคก้าวไกลเดิมหรือพรรคประชาชนปัจจุบันวันนั้นเขาพูดนะ
ค่ะ
มาตัดสิน ทุกอย่าง
ค่ะ
อย่างที่บอก ตอนนั้น คุณพริษฐ์ก็ยังบอก ผมยังถามเรียกร้องจากเพื่อไทยสิ คุณพริษฐ์ก็บอกในวันนั้นว่าไม่ต้องเรียกร้อง
เพราะว่าเห็นด้วยกันเห็นพ้องใช้คำว่าเห็นพ้องกันอยู่แล้ว
แต่วันนั้นเป็นเรื่องการยุบพรรค
ค่ะ
ไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรค
ค่ะ
แต่จะไปถึงขนาดเรื่อง อำนาจในการมาตัดสินสสรัฐมนตรี อย่างนี้เนี่ยท่านผู้ชม กรณีของพรรคอนาคตใหม่ก็เคยโดนกรณีคุณธนาธรเรื่องการเป็นสส ก่อนจะยุบพรรคจำได้ไหม คนพิธาก็มีกรณีที่เข้าไปเรื่องถือหุ้นสื่อแต่ตอนหลังยกแล้วก็มาถูกยุบเป็นพรรคเลย อย่างที่ว่าไป เนี่ยมันก็เป็นภาพ ครั้งนั้น ตอนที่มานั่งคุยกัน ก็บอกจะต้องร่วมมือกันและพรรคการเมือง เมื่อวานนี้ พอคุณเศรษฐาซึ่งต้องเหนือความคาดหมายต้องบอกอย่างนั้น
อืม
กรณีก้าวไกลเนี่ยหลายคนคาดว่าน่าจะยุบ
ค่ะ
แล้วผลออกมายุบ แต่กรณีของคุณเศรษฐา โดยทั่วไปก็ไม่คิดว่าจะโดน แต่โดน
ค่ะ
มันก็เลยเกิดความเคลื่อนไหวอย่างที่บอก พริษฐ์ วัชรสินธุ์เมื่อวานนี้ มายืนแถลงกับคุณเท่าพิภพหรือยังไงเนี่ย
ใช่ค่ะคุณเท่าพิภพด้วย
ก็เป็นการอธิบายขยายความน้องไบร์ททบทวนสักทีหนึ่ง
ก็ขอแสดงความกังวลและไม่เห็นด้วยนะคะสำหรับพรรคประชาชนกับเหตุการณ์ที่คุณเศรษฐาถูกวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งนายกโดยศาลรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
แม้พรรคประชาชนจะยืนยันว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองควรจะมีจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
แต่จริยธรรมมันเป็นเรื่องที่ต่างคนต่างตีความไม่เหมือนกัน
อืม
ดังนั้นตราบใดที่การกระทำนั้นไม่ได้เป็นการทุจริตอย่างโจ่งแจ้งตามที่มีบทลงโทษตามกฎหมายครอบคลุมเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
เรื่องจริยธรรมจึงควรเป็นความรับผิดชอบทางการเมืองที่ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินพรรคประชาชนไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐธรรมนูญปี 60 ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระผูกขาดตีความมาตรฐานจริยธรรมตามดุลพินิจของตนเองจนเสี่ยงจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
อืม
ดังเช่นกรณีของนายกเศรษฐา คุณพริษฐ์บอกว่าพรรคประชาชนมีความเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะทำให้สังคมเห็นชัดขึ้นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการจะต้องจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทบทวนขอบเขตอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระรวมถึงการกำหนดให้เรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมเป็นเรื่องความรับผิดชอบทางการเมืองซึ่งสสของพรรคประชาชนจะเดินหน้าทำงานเรื่องนี้ต่อนะคะในฐานะสสเพื่อผลักดันการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประโยชน์กับประชาชน
นั้นไม่ได้เป็นตราบใดที่การกระทำนั้นไม่ได้เป็นการทุจริตอย่างโจ่งแจ้งตามที่มีบทลงโทษทางกฎหมายครอบคลุมไว้ชัดเจนอยู่แล้ว เราจึงเห็นว่าเรื่องของจริยธรรมนั้นจึงควรเป็นความรับผิดชอบทางการเมืองที่ให้พี่น้องประชาชนเป็นผู้ตัดสิน ดังนั้นครับพรรคประชาชนจึงไม่เห็นด้วย ที่รัฐธรรมนูญ 2560 นั้นได้ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ ผูกขาดการตีความเรื่องมาตรฐานจริยธรรมตามดุลพินิจของตนเองจนเสี่ยงจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนดังเช่นกรณีของคุณเศรษฐาทวีสินในวันนี้ พรรคประชาชนครับมีความเชื่อว่าเหตุการณ์ในวันนี้จะทำให้สังคมทุกฝ่ายและพรรคการเมืองทุกพรรคเห็นชัดขึ้นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ถึงความจำเป็นในการทบทวนขอบเขตอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระรวมถึงการกำหนดให้มาตรฐานทางจริยธรรมนั้นเป็นเรื่องของความรับผิดชอบทางการเมือง
อย่างที่บอกไป จุดยืนของพรรคประชาชนหรือก้าวไกลเดิม เรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ย ให้เป็นเรื่องความรับผิดชอบทางการเมืองให้ประชาชนคนตัดสิน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่องค์กรตามรัฐธรรมนูญก็หมายถึงศาลรัฐธรรมนูญมาเป็นคนชี้ว่าอะไรคือจริยธรรมทางการเมืองร้ายแรง อย่างที่ว่า เพราะกรณีจริยธรรมของก้าวไกลเดิมเพราะก็โดนอยู่กรณีเรื่องเสนอแก้ไขมาตรา 112 คงจะจำได้ท่านผู้ชม คือ คนไอติมเนี่ยบอกในนามของพรรคประชาชน ถ้าไม่ใช่กรณีการทุจริตอย่างโจ่งแจ้ง ให้เป็นกรณีที่ประชาชนตัดสินคำว่าจริยธรรมทางการเมือง
อืม
แต่ในมุมศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานเราไปดูเถอะ3 ข้อตั้งแต่ตอนต้นเลยเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็น
ค่ะ
เขาอ้างอิงโดยศาลรัฐธรรมนูญปรากฏตามคำวินิจฉัยว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ฉบับปัจจุบันเนี่ยคุณมีชัยฤชุพันธ์ร่าง มีเจตนารมณ์และมีบทบัญญัติที่เพิ่มจากรัฐธรรมนูญอื่นที่เคยมีมา เรียกว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง
อืม
เจตนารมณ์เนี่ยเข้มข้นถึงขนาดกำหนดคุณสมบัติของรัฐมนตรีสูงกว่าสส แล้วก็รวมถึงเรียกว่ากำหนดเพิ่มเติมถูกไหมน้องไบรท์หลัก ที่ศาลรัฐธรรมนูญเขียนก็คือเจตนารมณ์ คือยกไปถึงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยที่คุณมีชัยเป็นคนร่าง
เจตนารมณ์
ปรากฏตามคำปรารภข้อที่ 1วางกลไกป้องกันและตรวจสอบการทุจริตประพฤติมิชอบที่เข้มงวดเด็ดขาด
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ผู้บริหารหรือรัฐมนตรีหรือนายก ที่ปราศจากข้อที่1คุณธรรม 2จริยธรรม 3ธรรมาภิบาล เข้ามามีอำนาจในการปกครองบ้านเมือง หรือใช้อำนาจตามอำเภอใจจึงบัญญัติคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามไว้เข้มข้นเพิ่มเติม จากเดิม นั่นแปลว่าอะไร ศาลรัฐธรรมนูญเขียนในคำวินิจฉัยแล้วก็จะเป็นบรรทัดฐานต่อไปว่า รัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรี ต้องมีคุณธรรม จริยธรรม
และธรรมาภิบาล
และธรรมาภิบาลโดยผู้ที่จะชี้คือศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญ
มันก็จะตรงกันข้ามกับทางด้านของพรรคประชาชน และวันนี้อาจจะเป็นเพื่อไทยด้วยหรือไม่ประการใดเพราะคุณครูมานิตสังพุ่มก็บอกใช่ไหมว่ามันเป็นนามธรรม
ใช่
ของกรณีพรรคประชาชนเขาบอกว่า มันเป็นนามธรรม ให้ประชาชนตัดสินผ่านการเลือกตั้ง
แต่
ไม่ใช่ให้องค์กรรัฐธรรมนูญอย่างกรณีศาลรัฐธรรมนูญมาตัดสิน เป็นผู้ชี้ถูกชี้ผิด และแน่นอนเป็นต้นว่าคุณปิยบุตรแสงกนกกุลก็คล้ายๆกันเนี่ย ตุลาการพิวัตร มารัฐประหารทางตุลาการ ใช้คำว่ารัฐประหารทางตุลาการ แล้วก็อ้างเองว่าประชาธิปไตยประเทศนี้มี2ใบอนุญาต
ใบอนุญาตที่1จากประชาชนเพื่อเปิดโอกาสตั้งรัฐบาลแต่ใบอนุญาตใบแรกไม่เพียงพอ ต้องมีใบอนุญาตจากชนชั้นนำด้วยทำให้นักการเมืองละทิ้งใบอนุญาตใบแรกแล้วหันไปหาใบอนุญาตใบที่2นักการเมืองต้องเลิกเพียรพยายามค้นหาใบอนุญาตใบที่2ด้วยการเอาอกเอาใจชนชั้นนำนักการเมืองต้องกลับมาผนึกกำลังกันยึดใบอนุญาตใบที่2ให้เหลือใบอนุญาตจากประชาชนเพียงใบเดียว แล้วก็บอกได้เวลาหลอมรวมพลังประชาชนให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของแผ่นดินได้เป็นผู้กำหนดว่าใครจะเป็นรัฐบาลได้เวลาหลอมรวมพลังประชาชนกำจัดปรสิตพิษร้ายของการเมืองไทย
จริงๆรายละเอียดส่วนใหญ่ว่าไปแล้วในเรื่องเล่าเช้านี้เพราะฉะนั้นก็สรุปกันตรงนี้สั้นๆท่านผู้ชม ปิดท้ายกันที่คุณวิโรจน์สักนิดหนึ่งไหมเมื่อวานนี้เป็นยังไง
คุณวิโรจน์เมื่อวานนี้ทวีตรัวๆเลยค่ะ อย่างเช่นโพสต์แรกเนี่ยคุณวิโรจน์บอกอย่างนี้นะคะองค์กรใดที่มีอำนาจในระดับที่สามารถสั่งบังคับอำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจตุลาการได้องค์กรนั้นควรต้องมีกลไกที่ยึดโยงกับประชาชนอย่างแนบแน่นมีกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลที่เข้มข้นมิฉะนั้นประชาชนก็อาจจะตั้งข้อสังเกตได้ว่าองค์กรนั้นกำลังละเมิดอำนาจอธิปไตยที่เป็นของประชาชน
คือปัญหาที่คุณวิโรจน์ตั้งก็คือว่า องค์กรใดที่มีอำนาจในระดับบังคับอำนาจบริหารนิติบัญญัติกับตุลาการ ก็หมายถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรถูกไหม
ค่ะ
แล้วสามารถจะยุบพรรคการเมืองซึ่งเป็นอำนาจนิติบัญญัติ การเสนอกฎหมาย รวมถึงอำนาจบริหารก็ปลดนายกปลดรัฐมนตรี อำนาจตุลาการก็อย่างที่ว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ที่มาของศาลรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยมาจากการสรรหาแล้วผ่านการเลือกของสวชุดเก่า โดยโครงสร้างจะมาจากสมาชิกวุฒิสภา ซึ่ง ก็แปลว่าวุฒิสภาชุดเดิม เป็นผู้เลือกมา หมายถึงชุดนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นวุฒิสภาชุดใหม่นี่แหละ ท่านผู้ชม เมื่อสักครู่ว่ายังไงต่อ
คุณวิโรจน์เขียนอีกโพสต์หนึ่งนะคะบอกว่าอำนาจบริหารและอำนาจนิติบัญญัติล้วนมาจากการเลือกของประชาชนการที่มีองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนแต่กลับมีอำนาจในการทุบทำลายองค์กรที่มีที่มาจากประชาชนในที่สุดประชาชนก็อาจเข้าใจได้ว่าองค์กรนั้นต่างหากที่เป็นภัยคุกคามเซาะกร่อนบ่อนทำลายระบอบประชาธิปไตย
อันนี้ก็เป็นความเห็นทางวิชาการก็แล้วกันมีความดุเดือดแล้วก็มีความเข้มข้น เพราะฉะนั้นเศรษฐาทวีสินเป็นอดีตไปแล้วท่านผู้ชม
ค่ะ
และก็คงจะตลอดไปด้วย ถ้าดูจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้เนี่ยน้องไร
คือ ถ้าในเชิง นักวิเคราะห์การเมืองเขาก็จะบอกว่าคุณเศรษฐาเหมือนกับถูกประทับตราสลักหลังไว้เลยว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตไม่มีจริยธรรม
และมันเป็นคุณสมบัติต้องห้าม
ใช่ซึ่งใครจะไปเสนอคุณเศรษฐาเนี่ยก็กลายเป็นว่าไปเสนอคนที่ขาดคุณสมบัตินะคะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ป่านนี้จะเป็นยังไงคนภูมิธรรมกลับมาแล้วเดี๋ยววันนี้ตลอดทั้งวันติดตามดูที่ประชุมพรรคเพื่อไทยนี่แหละตกลงมันเกิดความปั่นป่วนขึ้นมาไม่ใช่เกิดอะไรขึ้นมานิดหน่อยก็คือบรรดาสส อยากได้แพทองธาร
คุณอุ๊งอิ๊งเป็นแคนดิเดตชิงนายก
แต่การประชุมกับพรรคร่วมรัฐบาลที่บ้านคุณพ่อของหัวหน้าพรรคคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ตามรายงานเคาะแล้วว่าเป็นคุณชัยเกษม
ติดตามดูวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ
น้ำด่างอีชิตันค่ะผลิตด้วย Japan Smart Technology ดื่มได้ทุกวันนะคะ Japan Technology ทำให้ได้น้ำด่างโมเลกุลเล็กมีค่า pH ประมาณ 8.5 เป็นด่างอ่อนๆช่วยเรื่องปรับสมดุลร่างกายเหมาะกับการดื่มเพื่อสุขภาพมีวิตามินกลิ่นหอมอ่อนๆอร่อยดื่มได้ทุกวันค่ะ มีจำหน่ายที่ 7-Eleven และห้างชั้นนำทั่วประเทศหรือช่องทางออนไลน์ @ichitanhealthy นะคะ
นี่เดี๋ยวเราติดตามดูกัน กฎหมายเป็นอย่างนี้ก็ต้องเคารพกันแหละ ถึงแม้คุณปิยบุตรแสงกนกกุลจะบอกว่ายังไงนะ ไม่ใช่น้อมรับคำวินิจฉัยแล้วกลับไปนอนเหรอ
ใช่ บอก
ดูเดือดเกินไหมนะ ก็เมื่อกฎหมายเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไงท่านจะมีความเห็นยังไงก็แล้วแต่ท่านผู้ชม เรียกว่าไหนชวนหลังๆนี่คุณวิโรจน์พักจะพูดถึงหนังสือกำลังภายในใช่ไหม
ใช่แกชอบหนังกำลังภายใน
ไอ้วันไหนชวนวิโรจน์มาคุยแต่ไม่คุยเรื่องการเมืองเลย
หนังจีน
ไม่คุยการเมืองเลย คุยเรื่องหนังสือกำลังภายใน พี่นึกถึงอะไรรู้ไหม
ค่ะ
กระบี่เย้ยยุทธจักร กระบี่เย้ยยุทธจักรเล่งหูชงใช่ไหม แล้วก็มีอาจารย์ของเล่งหูชง นี่เป็นคุณธรรมเลย แล้วปรากฏว่านี่คุยกันเรื่องกำลังภายในล้วนเลย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าใครจะมองใครอย่างไร เขามีฉายาว่าอะไรนะ วินยูชนจอมปลอม อาจารย์ของเล่งหูชงอ่ะ เอ้วันไหนเอางี้ดีกว่า วันไหนยกการเมืองทิ้งมาคุยเรื่องหนังสือกำลังภายในไหนยังจะยองไปถึงเตียบอกกี้ จากดาบมังกรหยก กระบี่เย้ยยุทธจักรแล้วมีอะไรอีกนะ กระบี่เย้ยยุทธจักรนี่มี อาจจะผู้ชมอาจจะไม่คุ้นเรื่องผู้ชม อาจจะคุ้นกับตรงฟางปู้ป้าย แล้วก็มีอะไรอีกนะ มังกรคู่สู้สิบทิศ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ